ได้ มึงเหลือคนเดียวใช่ไหมเนี่ยไอ้อ้น
ยังไม่หมดใช่ไหม
เขาเลยป้าเขาจุ่มมานะเขาจะจุ่มมานะ
สองคน
เขาจุ่มไม่ได้หรอ
เขา
พี่ดำพี่ดำ
สุเทาสุเทากับสุเตียวรวมกันนะสุเทากับสุเตียว เออสุดดำสุเทากับสุเตียว
ไม่
ทุกคน
เอาเพนใส่ช่องกันได้
ไม่มีก็กูบอกอยู่ว่าไม่มีเพจ
ใครไม่เปิดผมแอบไปดูแป๊บนึงนะ
หกคนหกคน
แบบรถชน
ตรงมีเพชรเหลืออันเดียวอ่ะ
ใครมันเอาเจตเตอร์เข้าไปข้างในวะน่ะชิบหาย
เริ่มเหลี่ยมไปแล้วไอ้คำล่าเว้ยคำล่าไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วเฮ้ย
ตีห้าพยักก่อนเลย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 
อะ
เออ
เฮ้ยพี่เต๋า
เขาดีลกันแล้วเขาดีลกันแล้ว
เดี๋ยวบอกพี่เต๋า
รู้อยู่รู้เขารู้กันอยู่
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพันกันนะเดี๋ยวนะ
พันอะไรไม่มีใครบอกพัน
เอาแก๊งนั้นดิ
ไปดิไปดิ
กี่คน
แล้วก็ตีห้ามายักไปเลย พันกันอ๋อเข้าใจแล้วสภาอยู่แล้วห้าพัน
ทีหลังไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเลยอะไรที่คุยกันเงียบๆอ่ะสภาอยู่ข้างๆอ่ะ
อย่าเล่นเนินเอาตรงนี้
อย่ารีบเข้าเลยค่ะ
เขาคนน้อยแล้วเก็บนอกก่อน
นั่นไงยืนเหม่อยืนเหม่อเอาเลย อย่าแย่งอย่าแย่งกันอย่าแย่ง
คือ
ให้ไม้เล่น
เขาออกวงไปแล้วนะ หรือเปล่า
ห้าพยักจกอยู่เราอย่าเพิ่งเข้าสุดเท้าสุดเท้าสุดเท้าข้างล่างฮะ
ยิ่งโจยิ่งนานยิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆครับไม่ต้องกลัวเลยเรื่องโจนะกดนานๆมันจะเร็วขึ้นเรื่อย
สวยห้าพยักตีล้มไปหนึ่ง ล้มสองไปดิ
ยังไม่ต้องลงก็ได้
ๆไม่ต้องลงไปไม่ต้องลงไปไม่ต้องลงไป
ปล่อยเขาต่อยกันเลย
ไม่ต้องลง
ระวังไอ้ข้างหลังนะ
ระวังข้างหลังด้วยเออ
สภายืนอยู่อ๋อ
ข้าไม่มี
551โอเคไม่เป็นไร
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้นั่นน่ะ
ว่า
ห้าพยักได้นะเอาจริงห้าพยักได้นะ
ดู
ว่า
ห้าพยักทำได้นะเขาไม่เข้ามาห้าพยักทำได้
ลงไม่บีบขวาไหม
ฮัลโหลเราต้องไปคุมให้เขาเปล่า
ไม่
ต้องรอก่อน
ให้เขาก็ไป เฮ้ยพี่ดำโดนต่อยปะ
ระวังเรื่องข่าวระวังเรื่องข่าว
ลงระวังนะ
ไปอย่ามากูชี้หนึ่งอย่ามากูชี้หนึ่งอย่ามากูชี้หนึ่งอย่ามากูชี้สองคนเอาเลยอย่ามากูชี้สองคนเอาเลย
ไปเขาดูไป
สวยปล่อยไม้ปล่อยไม้
เฮ้ยหลังลุดหลังลุด สวย
ยัง
ล็อกดู
โอเค
ข้างหน้ามีสองคนนะ
ข้างหน้าสุดเตี๋ยวสุดเตี๋ยว
อย่าให้ใครหลุดให้อย่าให้ใครหลุด
ดูตัวหลุดเอาอะ
ออก
พี่ออกขวาออกขวา ออกขวาไปดิ
ช่วยเผาช่วยเผา
ครบอยู่ครบ
อย่าให้ขึ้นอย่าให้ขึ้น
สวย
แย่งกันอย่าแย่งกัน
ต่อยต่อยต่อยอย่าให้ขึ้น
ถอยมาถอยมาถอยมาตีหิ้วถอยตีหิ้วถอยถอยถอยถอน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 
เฮ้ยลุงลุง
ต่อย
ไม่ต้องบู๊ไม่ต้องบู๊
ดูดดูดดูด
เราเล่นแบบน่าเกลียด
อย่านัวกันอย่านัวกัน
ปล่อยไหม
ข้างในข้างในเข้ากันแล้วข้างในพี่คน
กูไม่มีอาวุธ
เรียบร้อย
ไปเร็ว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 รู้แล้วรู้แล้ว
มันปั๊มพอดีมันปั๊มพอดี
เป็นกลุ่ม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 
ต่อยต่อยต่อยปล่อยปล่อยปล่อยหมัดไป
พี่โจโทษ
เพื่อน
ปล่อยหมัดไป
ปล่อยมาปล่อยมาเล่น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 
ซ้ายซ้ายเอาซ้ายเนี่ย
อันน่าเตี้ยเตี้ยระวังอย่าเข้าหน้าระวังระวัง
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยพยักห้าพยัก
ออกก่อนออกก่อน
เฮ้ยเขา S T จะจุ่ม S T จะจุ่ม
จุ่มเอทีจะจุ่มแล้ว
จุ่ม
เข้าเลยเข้าเลย เอทีจุ่มเอทีจุ่ม
ออกขวาก่อนออกขวาเอ้ยมานี่มานี่มานี่ตามบอสมาตามบอสมา
มานี่มานี่
มานี่มานี่ถอยมาถอยไม้หมดเลย
ได้ได้มึงเหลือคนเดียวใช่ไหมเนี่ยไอ้อ้น
ยังไม่หมดใช่ไหม
เขาเลยป้าเขาจุ่มมานะเขาจะจุ่มมานะ
สองคน
เขาจุ่มไม่ได้หรอ
เขา
พี่ดำพี่ดำ
สุดเทาสุดเทากับสุดเตี๋ยวรวมกันนะสุดเทากับสุดเตี๋ยว เออสุดดำสุดเทากับสุดเตี๋ยว
ทุกคนฟังผมมูเก้นอยู่ตรงนู้นคนหนึ่ง
ปล่อย
เดี๋ยวก่อน
ปล่อยเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสีเทากับสีนั้นเขาไม่ตีกันเรา
เขาไม่ตีกัน
แล้วตัวนี้
เราถอยเราถอยเราถอยลงมา
เอ้าแล้วใครตีเขา
เฮ้ยเขาสามเลยอ่ะเจเนซิสก็ไม่ตีนะ
ใช่เหรอ
เห็นปะเจเนซิสไม่ตี
เอ้ยเดี๋ยวเจเนซิสไม่ตีเลย
เดี๋ยวผมล่อนะเดี๋ยวผมล่อ
บ้าตีฮิวโดนลุมครับตีฮิวโดนลุมนะครับ
ไม่แล้วเมื่อกี้เราตีใครต่อยห้าพยักอ่ะ
ผมไม่ได้ต่อยให้พยัก
ไม่มี
เขาเก็บแล้วนะ
ได้ยินเขาเก็บแล้ว
ผมหน่อยรอรับหน่อยรอรับหน่อยรอรับหน่อย
เขาเก็บแล้ว
เอ้ยอย่าไปเนินดิเดี๋ยวขี้นะเดี๋ยวขี้
เราออกซ้ายเดี๋ยวมา
เราอยู่สูงกว่าเล่นได้เราอยู่สูงกว่าเล่น
สูงกว่าได้เปรียบสูงกว่าได้เปรียบ
เข้าเลย
ไอ้ใจฟูโดนใจฟู
ลุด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 
ใจฟูหลุดทำไมว้าว
ตาพี่ตา
เดิน
ลุง
เดี๋ยว
ขี่กันเองขี่กันเอง
เอาเลยเอาเลย
อย่าทำฮังเลเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเราไป
สวยสวยฮังเล
นะลงมา
ตีออกตีลอกตีลอกตีลอก
โจต่อยหน่อย
อย่าแย่งกันอย่าแย่ง
โอ้โคตรเยอะอ่ะเราได้ตีหลายแก๊งเลย
โอ้พี่อุ้ยโทษครับอุ้ย
งงสุดสีดำ
โอ้โหเฮีย
มีตัวหุ้งเก็บนะ
ตัดให้
ครับ ดึงมานี่ดึงมานี่ข้างหลังมานี่
ตัดอยู่ตัดอยู่
เย้
ตัวนี้ตัวนี้ เอาเลยเอาเลย
ดูเจ็บว่ะ เล่นเก็บข้างนอกก่อน
เตอร์ไม่อยู่กู เตอร์ยืนกู
ไปไหนหนู
เยอะว่ะเลยเยอะชิบหายเลย
ตีหิ้วเข้าพี่ตัดตีหิ้วด้วย
โทษลุง
คอยตัดแล้วนะ
ตีเลยสีดำอ่ะสีขาวสีเทาอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวตายว่ะ
ใครตี
ลงกูกันไว้ลงกูกันไว้อย่าหยอก
ตัดหน่อยตัดหน่อย
ลงกูกันไว้ลงกูกันไว้
เฮ้ยเขาตัดกันเขาตัดกันชิบหายแล้ว
มีแต่หู้มีแต่หู้มาระวังถอยถอยขึ้นมาลงกู
ไม่มีเพนว่ะไม่มีเพนว่ะ
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยเพื่อนหลุดไปเห็นโลไหมนะ
ตัดหน่อย สวยครับ
สวยสวย
นาโจนาโจ หมูปี้หมูปี้หมูปี้พี่ดาวเรียกพี่เรียกมาเลยเรียกมาลงกันเรียกมาลงกัน อย่าแย่เรียกมาลงกันไว้
โทษโทษ
อย่าต่อยหนู
นาสาวยาวยาวให้สุดเอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้สุด
ตาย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 
เอาไว้จอด
พี่ หนูไม่มีเลือดแล้วหนูไม่มีเลือดแล้วคุณดูหนูไม่มีเลือดแล้วว่ะ
กด
ปิ้งอยู่ปิ้งอยู่ปิ้งอยู่ตรงนี้
โอเคโอเค
หนูไม่มีเลือดแล้วหนูไม่มีเลือดแล้วหนูไม่มีเลือดแล้วว่ะ
ไม่อยู่
จุ่มไปจุ่มไป
จุ่มไปจุ่มไปครบให้อยู่ จุ่มไปไป
มีไม้ก๊อฟมามีไม้ก๊อฟมา
พี่โมเกนหลังโมเกนหลังพี่
ไปไปไป
เออ วิ่งนั่งไปเนียนไป
นั่งไปนั่งไป
ถ้าใครเข้ามาตัด
เหลือแค่อันเดียวผมโค้
เออมึงไปตัดตรงนู้นเอาที่เยอะๆที่สุด
ไปพี่ไปไปไป
นานป่ะนานป่ะพี่นานป่ะนานป่ะ
นาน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 
กลับมาหาเพื่อนกลับมาหาเพื่อน
ไปดันไปนู้นดันทางนู้นอย่าดันทางนี้ดันทางนี้
นี่
หนูต้องอยู่หลังหนูต้องอยู่หลัง
โอเคสวย ขึ้นมาขึ้น
จ่าเล่นจ่าเล่น
ทำไมปิ้งลุกอะเมื่อกี้ไม่ปิ้งลุก
เก็บเสร็จมั้งเก็บเสร็จหนึ่งครั้ง มันเก็บได้
เอาดิเอาให้จอดดิเอาให้จอดดิ
ผมปิ้งหน่อย
หนูต่อยไม่ได้นะคนดูไม่มีเลือดมีเพนปะ
ไม่มีเลยหมดแล้ว
หนูแบบเลือดจะแบบจะสูญแล้วอ่ะ
ไม่ได้ว่ะมีอันเดียวมีอันเดียว
โทษโทษโทษพี่แกโทษ
เอทีมาเอทีเอที
สวยเหลือไม่เยอะเหลือ
หนูคอยอยู่ข้างหลังดีกว่า
เข้าขี้
เอทีมา
เออเห็นแล้ว
ปั๊มยาว
ก็หยุด
นะ
ควายนั่งเก็บอย่าง
เลือดศูนย์นะครับก็ดูเลือดศูนย์อะ
ไม่เอากูจะเอากูจะจบกูจะจบ
ออสถอยออสถอยนู่นไงอยู่กับ
หนูเลือดน้อยเลือดน้อย
ออดออกออด
น้อยน้อย
ให้จบปิดให้จบพี่ปิดให้จบปิดให้จบมันเหลือน้อยแล้ว
หลุดเลย
แล้วทำไมต้องโดนบอดคนเดียวกันวะ
ไม่ต้องบูทโลไม่ต้องบูทมันหัวเพื่อน
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ไป
ของวะ
บูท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 ตัวนี้ได้ไหม
บูทด้วยบูทเลยครับบูทเลยครับ
เลือดน้อยผมเลือดน้อย
ปิ้งเลือดเยอะเลือดน้อย
น้อยน้อย
จกเลย หมดยังอ่ะ
เราเหลือเยอะเราเหลือเยอะอยู่เราเหลือเยอะเราเหลือเยอะเราเหลือเยอะอยู่
น้อยแล้วปิ้งน้อยแล้ว
อย่ายืนบน airdrop
ลงลง
ผมไม่ได้จกครับผมไม่ได้จก
จกเลยจกเลย
ผมไม่ได้จก
หมดยัง
ป้าดูปิ้งด้วย
หมดแล้วมั้งน่าจะหมดแล้วนะ
เหลือนู่นเหลือนู่นเหลือนู่น
ไม่ต้องรอบไม่ต้องรอบคุมพื้นที่ก่อน
ตัวนู้นเหลือตัวนู้น
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วนิ่งไว้นิ่งไว้
ผมเหลือที่
นู่นเหลือนู่นแล้วนู่นอ่ะ
ไม่ต้องกดพูดเลย
นั่นหนูว่านอนกอดใครดิเจเนซิสดมตูดใครดมตูดเราได้เราได้
ไล่เลยไล่เลยออสมานี่ออสมึงอ่ะมานี่
มีชุดม่วงอีกคนนึง
เออมา
เฮ้ยแวะด่าเลย
ไม่กูจะจกอะทำไมอะกูอยากจกอะกูปิ้งใส่จกเว้ย
ตีหิ้วใครตีออสการ์ได้มาเอา KK แบ็คค่ะ ตีออสการ์ตายมา
ออสการ์อยู่หมัดเดียวจริง
ๆกูหมัดเดียวจริงกูภูมิใจที่มึงไม่ตีหัวกูพี่ดำกูรู้แค่นี้อะ
กดยังอ่ะอันนั้นเขาเล่นไหมน่ะ
ไม่เล่นไม่ได้ครับเล่นไม่ได้ครับ
เพิ่งเข้าใช่ไหมอ่ะ
เขามาทีหลัง
อ่านจังวะไอ้เหี้ย
จับเวลาหรือยัง
แล้วหนูมานอนดมตูดใครดิ
เต็มของพี่เต็มขอบแล้ว ราคา
ใช่แล้วไม่มี
จกไปจกไปจกไป
ได้แล้ว
แล้วก็นั่นแหละแค่นั้นแหละแล้วเข้าแล้วก็ออกเลย
ออกไงอ่ะ
ไม่ดึงให้หมดดึงของให้หมดหรือเปล่าหรือยังไง
ขอจบก่อนขอจบก่อนแล้วเดี๋ยวผม
โอ้โหโคตรนาน
โดนบัตรเคลื่อนควายล้อตอง เป็นแม่นะหนูว่ากินตูตูอยู่
แป๊บนึงพี่ไปไม่ได้
อันนากอดใครหนูกอด
เอามันยังไม่หมดเลยนี่เอาหมดแล้ว
เก็บทุกอย่างเลย
รอดอุ้มเพื่อนเราก่อนอุ้มเพื่อนเราหมดอุ้มเพื่อนเราหมด
เอาไปหาหมอไหม
เราได้ใช่ไหม
ได้ครับได้
ไม่มีสุดถึงมา
เอาไปให้